สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับผมมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่สองอีกเช่นเคยครับคลิปแรกกะลงอาจารย์ต้นไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่หน้าน้องพี่คลิปสองกะขี่รถมอไซค์อ่าไหลลงมานี่แหละครับลงมาหอดหน้าอู๋นำไชยหน้าน้องแบงนี่แหละครับอัดคลิปที่สองเลขนี้เกือบลืมครับที่ เอฟ ซี ทางช่องขาดบ่ได้ครับวันหวยออกเลขล็อกกทมล็อกล่างครับวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งกับศูนย์เข้าหนึ่งตรงๆเลขออกหนึ่งหกเข้าหนึ่งหลักสิบเอาหวดนี้มาแล้วครับท่านผู้ชมวิ่งล่างเรียกว่าล็อกล่างนี่แหละครับกะมีทั้งงวดเก่างวดใหม่เทียบให้ เอฟ ซี ทางช่องให้เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี จากกทมเด้อครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขวิ่งล่างมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านครับขอให้สุขๆมันๆนำกันครับผมในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าคลิปที่สามกะสียิ่งยาวไปตรงที่บ่ายสามด้วยครับท่านผู้ชมยิงยาวไปสรุปเลขว่าเซียนท่านใดเพิ่นสิเข้าฝากติดตามให้เด้อครับคลิปที่สามนี่รอลุ้นเลยว่า เอฟ ซี ทางช่องสิปังสิหมานนำเซียนท่านใดสิเข้าตรงๆในกำลังสิอัดโค้งสุดท้ายแต่ละเซียนนี่หรือบ่ เอฟ ซี จากกทมหรือว่าล็อกลางกทมนี่ เอฟ ซี ทางช่องกะสิรู้ดีเนาะครับที่ผมลงไปงวดที่ผ่านมาครับเห็นคอมเมนต์หนึ่งครับเพิ่นบอกว่าล็อกล่างกทมนี่แหละครับผมตามด่วนเลยครับท่านผู้ชมแม่เพิ่นกะส่งมาให้ด่วนๆนี่แหละครับรอติดตามรับชมรับฟังตอนต่อไปครับแต่ละเซียนกะคัดสรรมาอย่างดีครับผมงวดที่ผ่านมากะมีแต่เซียนเพิ่นเข้าแม่นๆล่ะครับถึงอาจารย์รับแรงสิเนาะครับรอเบิ่งครับในงวดนี้กะสิมากอดข้อกันมาบ่หรือว่าสิมาสองตัวมาหนึ่งตัวจั่งซี้เนาะครับครับบ่แน่บ่นอนครับผมหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับเข้ามาเรื่อยๆครับผมพิจารณาเบิ่งนำกันครับเพื่อมันหมานมันปังขึ้นมาเฮาก็สิมีทุนใช้นำกันไปตลอดครับ <coughs> ครับเอารอดูไปแนวทางครับผมมีเขามีรุดล่ะครับก็ซอยเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยในเด้อครับผมผลักดันสู่ต่อไปผมกะสิพยายามลงแนวทางตัวเลขลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ประจำตลอดเด้อครับถ้าบ่มีหยังผิดพลาดผิดข้องเป็นไดแน่นอนครับผม <coughs> ทางบ้าน เอฟ ซี ฮ้อนกันบ่ครับหรือว่าอยู่ <coughs> บ้านอู๋นำไชยนี่มันฮ้อนแต่อำเภอไชยวานนี่บ่บ่หนาวเด้อครับผมยามมื้อเช้านี่ฮ้อนขนาดอาทิตย์ว่างหั้นก็หนาวปานน้ำแข็งพู้นแหละครับยามมื้อเช้าก็ช่างลมพัดมาจั่งซี้นี่ครับประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงนี่ยังหนาวอยู่แต่กี้ ร้อนก็ร้อนประมาณช่วงเที่ยงบ่าย บ่ายสองบ่ายสามก็เริ่มหนาวแล้วแต่กี้เนาะครับ ตอนนี้ร้อนตั้งแต่สิบโมงขึ้นไปเลย นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไป เฮ็ดให้ เอฟ ซี ทางช่องตกใจพร้อมนะครับ จากหนาวๆอยู่จั่งซี้มาร้อนได้จั่งใดตกใจว่าเจ้าของจะเป็นไข้พร้อม เทิงมันก็สิ อ่า สภาพอากาศปรับเปลี่ยนแปลงบ่ทัน ร้อนก็ร้อนแรงเลยครับท่านผู้ชม ร้อนบ่เป็นตาอยู่พร้อม บรรยากาศร้อน บัดพอถูกเย็นแล้วออกมาจากร้อนก็เป็นคือจั่งสิวูบไปเลย นี่แหละครับ เอาเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านครับ นี่แหละครับ ผมก็ตามแนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี อยู่ประจำตลอดเด้อครับผม ถ้าผิดพลาดหม้องใดก็เข้ามาติชมติเตือนได้ตลอดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาไปให้เรื่อยๆเด้อครับผม นี่แหละครับ ตามกันต่อครับ หน้านี้ก็รอผลแค่อ้อยอย่างเดียวครับน้องแบงค์ รอผลแค่อ้อย เขาเจ้าก็นายหน้านายทุนเพิ่นก็สิมาซื้อเอาแหละครับ มันเยอะ หม้องนี้ก็ได้ขายประจำ แต่ราคาก็สิบ่ บ่คือเก่า ปีแรกแรกพู้นงามคักขนาดครับ ปีนี้มันบ่ค่อยปานใดครับท่านผู้ชม บ่ค่อยปานใด ถ้างามคักกว่านี้ก็สิได้กำไร ได้ราคาดีกว่านี้ครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ เลขล็อกล่างกทม ล็อกล่างกทม นี่ครับ งวดที่ผ่านมาครับผม เลขล็อกกทมวันที่สองมกราคมหกสิบเก้าครับ วิ่งล่างครับผมหนึ่งกับศูนย์ครับ เข้าหนึ่งตรงๆหนึ่งหลักสิบ นี่แหละครับ คืองวดเก่าให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำปันไปซะก่อนนะครับ แบ่งปันกันไป มาเบิ่งงวดใหม่ล่าสุดครับ นี่ครับผม เลขล็อกกทมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้าครับ วิ่งล่างแปดกับเจ็ดครับ ดับล่างเส้นหลง ดับเก่าครับผม นิดเดียว นี่แหละครับ เซียนเพิ่นกะตัดเลขที่ ที่ดับไว้หรือว่าเพิ่นก็ได้สูตรแบบนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะครับก็บ่แน่ นี่แหละครับ เพราะว่าเซียนแต่ละสำนักเพิ่นก็คัดสรรมาอย่างดี ถึงจะดับก็ช่างเพิ่นก็ยังมั่นใจเลขที่เพิ่นเฮ็ดได้ เพราะว่ามันคือสูตรสองตัวนี่แหละครับ ลองเบิ่งครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับ เลขล็อกกทมที่ทุกท่านรอคอยมาแล้ว เสาร์นี้ก็ลงอาจารย์ต้นแล้วก็เลขเลขล็อกล่างกทมไปซะก่อนเดี๋ยวคลิปที่สามไปอัดยามมื้อแลงไปสรุปเลขนำกัน ว่าสิมีเซียนท่านใดที่เข้าที่มันที่ปังนำกันแน่ เดี๋ยวไปรอลุ้นรอชมนำกันเด้อครับท่านผู้ชม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปให้ในเด้อครับ นี่แหละครับมาแล้ว เลขล็อกกทม สายด่วนจัดให้ครับผมวิ่งล่างแปดกับเจ็ด ถึงงวดเก่างวดใหม่เลยครับแคปหน้าจอได้เลยครับ นี่แหละครับเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเด้อครับผมให้ทุกท่านได้มีทุนใช้นำกัน ปีนี้ปีใหม่ เดี๋ยวสงกรานต์ก็สิได้ลงมาอีกแล้ว อีกบ่กี่เดือนเอง เร็วขนาดครับ นี่แหละครับสง ปีใหม่กับสงกรานต์ใกล้กันขนาดครับผม ค่าเดียว นี่แหละครับเอาแคปหน้าจอด่วนๆได้เลย มักกะจัดขัดกะผ่าน เป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับผม สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ มีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถเอามาจับคู่ กับเลขล็อกกทมได้เลยครับ เลขล็อกกทม เพราะว่าเพิ่นก็ สิคัดเลขเด็ดๆดังๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้คิดวิเคราะห์นำกัน นี่คือยังสองตัวมาหนึ่งตัวมาหนึ่งหลักสิบ ศูนย์หลุดครับผมนี่แหละครับถ้าหนึ่งกับหกกับเขาหนึ่งกับหกตรงๆกอดข้อกันมา เอาลองเบิง สงกรานต์นี่กับว่าแน่ครับซานี่ ปลาบ่อนดีปลาสวบดีขนาดครับ บางหัน สงกรานต์ สะปลากันนี่แหละครับท้ายคลิปนี้ขอบคุณ แม่ เอฟ ซี จากกทมด้วยครับที่นำข้อมูลเลขล็อกล่างมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับเดินทางไปไสมาไสกะแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ